สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกคลิปที่2ของเรานะผู้ชมเนาะ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปส่องตัวเลขกันอีกรอบนึงนะผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวตามแอดมินมานะครับผู้ชม ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชมเนาะ
อืม ได้แล้ว
เห็นเป็นตัวไหน
25 25จ้ะ
เห็นเป็นเลข
25ชัดเลยแหละ
25ชัดเลยใช่ไหม
อืม เห็นแล้วแหละ
ไหนขอส่องดูสิ
25
เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับผู้ชมเนาะ เขาบอกว่ามองเห็นเป็นเลข25นะผู้ชมชัดเจนเขาบอก เราส่องไปด้วยกันนะผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขเหมือนกันหรือเปล่า2552นะผู้ชม2552นะผู้ชมเนาะ มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม2552นะผู้ชมเนาะลองส่องไปด้วยกันนะครับผู้ชม
ส่องไปด้วยกัน
ส่องไปด้วยกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่16นะผู้ชมเนาะ สิงหาคม2563โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผู้ชมคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาส่องตัวเลขนะครับที่วัดเต่าทองกับแม่ตะเคียนทองนะผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะผู้ชม แต่ทางแอดมินมองเห็นเลข2552นะผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณานะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนหรือเปล่าท่านผู้ชม2552นะท่านผู้ชมเนาะเห็นชัดกันหรือเปล่าท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดเต่าทองนะผู้ชมอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะผู้ชมเนาะ ลองส่องไปด้วยกันนะผู้ชมว่าจะเห็นเลขเหมือนกันหรือเปล่า แอดมินมองเห็นตัวเลขเป็นเลข2552นะผู้ชม เห็นตัวไหนคอมเมนต์เข้ามานะผู้ชมเนาะมาพูดคุยกันนะผู้ชม เลข5ใหญ่นะท่านผู้ชมเลข5ใหญ่ชัดเจนดีนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นชัดเจนไหมท่านผู้ชม คนเขาก็มาหาหวยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาขอหวยกันนะท่านผู้ชมเขาจะกลับแล้ว เราจะไปส่องตัวเลขกันอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อย้อนความทรงจำกันนะท่านผู้ชม จุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชมจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินมองเห็นเลข2552นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนครับท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันกับแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม แอดมินเห็นเลข2552นะท่านผู้ชมเนาะจุดนี้เนาะ โดยที่เราไม่ต้องลูบแป้งนะท่านผู้ชมตัวเลขเห็นขึ้นชัดเจนนะท่านผู้ชม2552นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ เราฝากช่องของแอดมินไว้อีก2ช่องนะผู้ชม สำหรับคนที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืม กดติดตามช่องคนหน้าตาดีช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ส่วนใครที่ชื่นชอบนายแบบหล่อๆก็อย่าลืมไปที่ช่องนายแบบแซบนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งทางแอดมินดูแลอยู่ทั้ง3ช่องนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดี สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย